ทุกข์ในใจก็ดีทุกข์ในกายก็ดี มันต้องมีที่ไปที่มาของมัน ทุกข์กายเวลาเจ็บไข้ได้ป่วย แล้วก็ เรามีจิตมีวิญญาณ <coughs> มีหัวจิตหัวใจนั่นเอง มีวิญญาณครองไง แต่บางสิ่งบางอย่างไม่มีวิญญาณครอง ก็เลยไม่มีความรู้สึกรู้สาอะไร แต่คำว่าวิญญาณหรือหัวจิตหัวใจนี่ <coughs> เราต้องฝึกต้องหัดนะเนาะ <coughs> ถ้าพูดถึงตามหลัก เราสร้างความอดทน ให้มันก่อเกิด ให้มันเกิด บุญเกิดกุศลขึ้น ให้มีคุณงามความดี จะฟัง ธรรมะฟังแง่คิด โอวาท หรือทำอะไรก็ช่างหรือเราไปอ่านเจอพบเจอหรือเป็นคำพูดที่น่าฟัง เขาบอกว่า บัณฑิตและนักปราชญ์ ส่วนมาก ถ้าเราไม่เข้าใจแยกแยะนี่นะ บัณฑิตนักปราชญ์ผู้รู้ทั้งหลาย คงกล่าวเฉพาะที่เป็นธรรมภาษิตเนาะ เป็นธรรมะกล่าวเป็นธรรมะ คงไม่มา คิดว่าจะมาด่าใคร มานินทาใครอะไรลักษณะ แค่คิดก็ผิดละหลายเรื่อง ถ้าธรรมะทีนี้ ธรรมะก็ต้องเข้าใจแยกแยะ คน เรื่องหัวจิตหัวใจนี่ มีหลายประเภทมีหลายอย่างหลายความคิด หลายแนวความคิดเหลือเกิน แต่ที่นี้เราดูโดยรวมแล้วเนี่ย เราต้องดูอุปนิสัยด้วยเนาะ อุปนิสัยของผู้ให้ ผู้ชอบให้กับอุปนิสัยคนที่ไม่ชอบให้